Let's go. ตอนนี้เรากำลังเดินทาง ผ่านถนนลูกรังบนดอยผาผึ้งเพื่อจะไป เออไม่ใช่มณีพฤกษ์เพื่อจะไปผาผึ้งนะครับ ระยะทางจากจากหมู่บ้าน มณีพฤกษ์ขึ้นมาดอยผาผึ้งประมาณเมื่อกี้ถาม ชาวบ้านประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรครับ ถนนก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นนั่นนะครับ
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวนะตรงนี้เราจะเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายดีเนี่ย
ไม่มีบอกค่ะเลี้ยวขวาดูเซนส์
เลี้ยวขวา
คิดว่าน่าจะเลี้ยวขวานะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ถูกก็รู้
I hope no other car
รถรถที่จะเข้ามาที่นี่จะต้องเป็น
coming.
four wheel drive เท่านั้นนะครับ รถเก๋งไม่น่าจะมาได้ แล้วก็ถนนค่อนข้างแคบมาก เพราะฉะนั้นนะหวังว่าจะไม่มีรถสวนมานะครับ ถ้าสวนมานี่คือเรื่องใหญ่เลย แต่มันก็มีเป็นช่วงๆนะครับที่ว่า ถนนกว้างเพื่อจะให้แซง กันได้ครับหรือถอยหลีกกันได้ ข้างบนนี้จะเป็นป่าไม้ ที่ค่อนข้าง ไม่ค่อยเห็นข้างล่างเท่าไหร่นะครับ แต่มันจะเป็น ป่าสน มีต้นสนนะครับแล้วก็อากาศข้างบนเนี่ยค่อนข้างเย็นนะครับ